ขอบใจ
เรื่องอะไรอะ
ก็ ที่นายเป็นคู่ซ้อมแทนไง
อ๋อ ถ้าเรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอก เออใช่ ไม้นายมันหนักเกินตียากเอานี้ไปใช้ดีกว่า
แล้ว พรุ่งนี้นายจะใช้อะไรสอบอ่ะ
เรามีของพ่อเราอยู่บ้านอีกอันหนึ่งอยู่แล้ว แต่ ยังไงตอนนี้พ่อเราก็ไม่อยู่แล้ว
โอ้นาย เราเสียใจด้วยนะ
ไม่ใช่ พ่อเราไปทำงานที่ญี่ปุ่น นานๆทีเขาจะกลับมา
อ้าว โหนาย เราไม่พูดชัดๆให้ฟังตั้งแต่ทีแรกอะ จะดึงดราม่าเพื่อ
เขาซื้อให้เราเป็นของขวัญวันเกิดอะ มีชื่อเราติดอยู่ไม่ว่ากันเนาะ
ของสำคัญขนาดนี้ ยังเอามาให้เรา ไม่แปลกใจแล้ว ทำไมมัดหมี่ถึงได้ชอบนายอ่ะ นาย เลิกเป็นคนดีได้ปะ
ทำไมอะ
เอาเป็นว่า เราไม่ชอบ แล้วนายจะเสียใจที่ให้เรายืมไม้